อันนี้เป็นบรรยากาศ วัน ที่มาปฏิบัติธรรม วันที่สาม คือวันที่ สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลาโดยประมาณเกือบเกือบเก้าโมง ประมาณ แปดโมงห้าสิบห้า หลังจาก รับมื้อเช้าแล้วก็ มานั่งชิวๆบรรยากาศสบายๆ เพิ่มบรรยากาศให้ดีขึ้นก็เอาพัดลมมานั่งเป่า ข้างนอกให้มันเย็นๆ ซึ่งจริงๆก็ไม่ได้อากาศร้อนอะไรมากนัก เพราะว่า เต็มไปด้วยร่มไม้ แต่ที่ชอบมานั่งก็เพราะว่า ได้มาฟังเสียงน้ำ เสียงนก นี่ถ้ามีลมด้วยก็จะมี เสียงใบไม้กระทบ แต่นกเยอะมาก รอบๆบริเวณ น่าจะเป็น อยู่ในสภาพแวดล้อมที่ดี นี่รอบๆเรือนที่อยู่ก็จะเป็นลักษณะ คล้ายๆกัน หลังจากทานข้าวเสร็จก็มาเดินจงกรมแป๊บหนึ่งเพื่อให้ อาหารย่อยแล้วก็ พอเมื่อยก็มานั่งชมนกชมไม้ ตอนนี้ก็เลยอยากจะเก็บ ภาพบรรยากาศที่มันสบายๆเอาไว้ ดูทีหลัง คือหลังจากนี้ไปก็ไปทำงานเจอ อะไรที่ซ้ำซากจำเจแบบเดิมๆ ได้มาเจอธรรมชาติ ที่ ที่ร่มรื่นแบบเนี้ย มันก็ประทับใจ ที่นี่คือมูลนิธิอาจารย์แนบ เป็นสถานปฏิบัติธรรมที่ มีมายาวนานเกือบร้อยปี